โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ในช่อง D.N.K Channel อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอด 1.20.1 อีกเช่นเคยนะครับ ไม่เช่นเคยเนี่ยว่ะEP แรกนะครับ ซึ่งวันนี้จะมาเอาชีวิตรอด mod กันนั่นเองนะครับ ก็ จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันเลย Let's go โอเค เริ่มมานะครับ แล้วก็ อยู่ที่ป่าพงไพรอะไรสักอย่างที่ไหนไม่รู้นะ ก็เริ่มแรกมาก็ตัดต้นไม้เลยอันดับแรกมันก็จะกระตุกกระตุกนิดหน่อยนะครับ ก็ขอโทษด้วยแล้วกัน โอเค ผมว่าผมตั้งค่าก่อนดีกว่า โอเค ตั้งค่าแล้ว เรามาตัดต้นไม้กันเลย เริ่มมาก็ต้องตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ ในขณะตัดต้นไม้เราอยู่เราก็จะมานั่งคิดนะคะว่าเราจะทำบ้านแบบไหนดี ว่าในถ้ำเหรอ หรือบ้านใต้ดิน หรือสร้างบ้าน ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็จะฆ่าแกะไปก่อนแล้วกัน อย่าหนี โอเค โอเคนะ เราก็จะคราฟอาวุธก่อนอันดับแรก อาวุธนี่ขาดไม่ได้เลยนะทุกคน ถ้าขาดนี่คือแบบ ชีวิตจะย่ำแย่ขึ้นเยอะเลยนะทุกคน เหลืออันเดียวแฮะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ <laughs> อะไรครับเนี่ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว มันต้อง ผมเบลอเหรอ ไม่ อะไรกูวะ โอเค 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 เราก็จะหาแกะ รู้สึกว่าตรงนี้แกะเพียบเลยนะ ตอนผมเกิดมา ลืมไป ลืมไป เราต้องเอาอันนี้ด้วย ฮะ ไปกัน ต่อ ตรงนี้ภูเขาเยอะแฮะ เราจะทำเป็นบ้านภูเขาไหม น่าสนใจนะ แกะสีน้ำตาลเราไม่เอานะ เราจะเอาแกะสีขาวเท่านั้นนะ กระตุกนิดนึง ทุกคนก็ทนดูไปก่อนนะ มันไม่ได้กระตุกเยอะขนาดนั้นนะ จะกระตุกเพราะมอดนะ เพราะมอดมัน <laughs> ผมใส่มอดค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ มันก็เลยกระตุกนะ ตรงนั้นมีสัญลักษณ์อะไรบนแผนที่นะครับ เราไปดูกันนะ อ๋อ เป็น monster นะครับ โอ้โห ทำไมตรงนี้วัวเพียบเลย อย่าหนี อย่าหนีครับ ไม่ให้หนีนะ ใช้ดาบดิ อึ๊บ อึ๊บโอเค อึ๊บ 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 ตอนนี้เรามีเนื้ออยู่6ชิ้นฮะ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยแล้วกัน โอเค ดูก่อนว่าจะสร้างตรงไหนดีนะ จะสร้างภูเขาอุ้ยเก็บนี่ก่อน โอเค มะนาวเหรอ น่าจะใช่นะ โอเค ใช่มะนาวไหม มะนาว เออใช่ด้วย จุ๊บ อ่ะ โอเค ต้นเก็บได้ไหม เก็บได้ครับ ผมว่าผมเก็บทั้งต้นเลยดีกว่านะ จะเอามะนาวไปปลูกได้นะทุกคน โอเค ตรงนี้มีมอนอะไรบ้าง มีแต่ไก่นะที่ผมเห็น ไก่แล้วก็ไก่ อึ๊บ โอเค เป็นมอนอะไรอะ monster อะไรทุกคน แดงๆ คืออะไรอะ มันต้องเป็นอะไรที่ไม่ดีแน่เลยสีแดงๆ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นมีเลยทุกคน แปลว่าน่าจะอยู่ใต้ดินนะ ให้ผมเดานะ ไม่น่าอยู่บนนี้ อยู่บนฟ้าเหรอ พระอาทิตย์ <laughs> พระอาทิตย์คือ monster เหรอ โอ้ยเสียงรบกวน ปิดการแจ้งเตือนโทรศัพท์ก่อน โอเค เงียบซะ ไกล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  มันกินมะนาวได้ไหมทุกคน กินได้แล้ว โห ไม่เปรี้ยวได้ไงวะ กินได้แล้วแต่เพิ่มนิดเดียวมันเปรี้ยวนะ โอเค เจอแกะสีอื่นนะไม่เจอแกะสีขาวเลยทุกคน ไม่ตายอีกก็ อย่าหนี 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 มันตายยากจังวะตัวนี้ วินั่นไงแกะสีขาวทุกคน ไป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  จัดการ จัดการ อย่าหนี อย่าหนี อุ้ยรังผึ้งว่ะทุกคน สนใจไหม เอาเลยไหมทุกคน น่าสนใจนะ อุ้ย โอเคใช่ขอโทษขอโทษ ผมเจอเตียงครบแล้ว ผมยังไม่อยากตาย ผมเจอแกะอีกตัวหนึ่งแล้วทุกคน อย่าพึ่ง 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 อย่า ยังโกรธอยู่นี่หว่านี่ว่าหายโกรธแล้ว อย่า เจ็บ มันต่อยทีเดียวทุกคน มันต่อยทีเดียว โอ้โห <laughs> หาว่าไม่เจอดิ ผมรู้สึกผมชั่วมากเลยทุกคน damage มันไม่ติดพิษด้วยทำไมมันไม่ติดพิษวะทุกคน ชอบมากเข้าใจ ผมว่าผมปรับ shader ให้เป็นปานกลางดีกว่า โอเค ผมปรับ shader ให้เป็นปานกลางนะ คนก็ ลื่นขึ้นเยอะเลยนะฮะ กราฟิกก็จะ drop ลงไปด้วยนะครับ แต่เอาตรงๆนะ มันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เลย โห frame rate โห frame rate ค่อนข้างที่จะตกเลยครับ ลง mod เยอะ ไม่น่าลง mod เยอะเลยทุกคน น่าจะลงแค่นิดเดียวนะ ผมว่าเราควรสร้างบ้านเลย เพราะตอนนี้เราก็มีเตียงอะไรแล้วเนี่ย เราสร้างตรงไหนก่อนดี ผมว่าเราน่าจะสร้างบนภูเขาน่าจะดีนะ เพราะว่า เรามีเป็นอุปกรณ์ เรายังไม่มีหินเลยเอาง่ายๆสร้างบ้านในภูเขาก่อนแล้วกันนะ มันดูปลอดภัยกว่าด้วย เดี๋ยวจะเสี่ยง monster เกิดเยอะก็ตามนะ ผมหาก่อนว่าจะตรงไหนดี มันเป็นป่าแล้วก็ป่าทุกคนดูดิ โอ้ป่าไม้ ไม้อะไรนะเขาเรียกไม้อะไรนะ <laughs> ไม้โอ๊คขาวอ่ะ มันยังกระตุกอยู่เลยทุกคน ที่ทุกคนเห็นกระตุกมันไม่ได้กระตุก shader นะ มันกระตุก mod ใส่ mod เยอะเกิน โอเค โอเค นี่ monster ในน้ำแน่เลยปลาใช่ไหม ทำไมกูไม่เห็นอะไรเลยวะ ไม่รู้ช่างมันเถอะ <laughs> โอเค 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 ผมก็ไม่ชัวร์นะว่ามันคือ monster จริงไหมนะ เนี่ย ผมขุด ขออนุญาตขุดก่อน เอาไว้เผาเนื้อนะครับ ได้ความก้าวหน้ายุคหิน ฮะ นี่ไหมคะ เพิ่งหยุดยุคหินเหรอวะ ยุคหินอะไร ยุคหินตอนต้นไหม หรือตอนกลาง ตอนไหน ไม่รู้ ช่างมันเถอะ แย่แล้วผมจะมืดละ ยังไม่ได้คราฟเตียงเลย เดี๋ยวทำบ้านใต้ดินเหรอ ก็น่าสนใจนะบ้านใต้ดิน ทำบ้านใต้ดินแล้วกันนะทุกคน โอเค แล้วเราว่าเราจะต้องวางนี่ปุ๊บ โอเค เอ้ย เกี่ยวแล้ว ผมลืมขุด นี่ตัดต้นไม้มาเลย ผมมีต้นไม้แค่นี้เอง นอนยังไม่ได้ โอ้ ผมว่าเราจะต้อง ตัดต้นไม้เพิ่ม มีแต่ไม้โอ๊ก ผมอยากได้ไม้ เฮ้ย มีแต่ไม้โอ๊กขาว ผมอยากได้ไม้โอ๊กธรรมดา เอาโอ๊กขาวไปก่อนแล้วกันนะทุกคน แก้ต่างไปก่อน ผมว่าถ้าผมได้ว่าผมจบคลิปเลยแล้วกันนะ เพื่อความไม่เสียเวลา เดี๋ยวผมว่าผมจะไปบู๊กับ พวก monster นิดหน่อยก็ได้เพื่อความหนุกหนานฮะ แล้วก็ ปึ๊บ โอเค โอเค แล้วเราก็จะ craft เป็น อันนี้ครับ ใช้ อ๋อโอเค ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวนะโอเคเอาใหม่ ได้แล้วนะครับ2อันได้2อันเองเหรอ โห เราต้องไปตัดเพิ่มเนี่ยนอนเลยแล้วกัน ที่จริงก็อยากไปสู้นะแต่ว่า ผมป๊อตนะ <laughs> โหมันถ้ากูจะขึ้นบ้านไงเนี่ยทีนี้ แย่คนแป๊บขออนุญาตตัดก่อน มีปัญหาตอนขึ้นบ้านจะขึ้นบ้านไงเดี๋ยวค่อยเอาคิดพักพาร์ทหน้าแล้วกันนะทุกคน โอเค เราต้องการไม้เยอะๆเลยนะเพื่อเอาไปทำเป็นประตูแท็บนะฮะ แท็บดอแท็บดอ โอเคโอเค รู้สึกว่ามะนาวมันจะทำเป็นส้มตำได้นะ ว่าเราควรทำส้มตำกินเลยแล้วกันแต่มันต้องมีมะละกอนะ แต่ผมไม่มีมะละกอไงทุกคนผมมีแค่นั้น มีแค่มะนาวที่ทำส้มตำได้อย่างอื่นทำไม่ได้เลยไม่รู้ว่าต้องมีปูหรือเปล่านะ โอเค โอเค เนื้อแกะเนื้อแกะเนื้อแกะเขาบอกอร่อย กว่าเนื้อแพะ เฮ้ยเนื้อแกะเขาบอกอร่อยกว่าเนื้อวัวและแพงกว่าด้วยหรือนั่นเนื้อแพะวะไม่รู้ทุกคน โอเค โอ้โหเชื้อเพลิงมันแค่นี้ทุกคน ยังไงดีครับเนี่ย เอามาเอามาเอาเนื้อของฉันมาเดี๋ยวนี้โอเค หิวหิว โอเค นิดเดียวโหไฟก็จะหมดอีก โอเคพ่อ แล้วผมว่าผมจะทำเป็น นี่ใช่ไหมโอเค โอเค เอาเยอะๆเลย โอเค เอาจนกว่าจะหมดอะ หมดตรงไหนพอตอนนั้นอะ โอเค อือฮึ โอ้โห อย่างเยอะเลยทุกคน มันจะเปลืองมาแล้ว โอเค ผมว่ามัน หันหน้าฝั่งนี้ให้หมดดีกว่านะทุกคน เดี๋ยวแก้ไอ้สองอันนี้ก่อน โอเค แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้นะฮะ แล้วเราก็ อุ๊ย ว่า ทำรูตรงนี้ไว้ดีกว่านะทุกคน เฮ้ย กดผิด โอเค เวลาเปิดก็เวลาจะออกก็ออกทางนี้เลย ถึงมันจะยุ่งยากนิดหน่อยก็เถอะ โอเค โอเค อย่างสุดท้ายผมจะทำใน part นี้นะครับ ก็คือการ craft หีบสมบัตินั่นเองนะ โอเค โอ้ พังอีกจบเลย อือฮึ โอเค ลง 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 เราก็ craft เป็นหีบสมบัติ หีบสมบัติ โอเค แล้วก็ทำหีบสมบัติ อึ๊บ อาจจะ อึ๊บ อาจจะ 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 โอเค ประมาณนี้ เอาอันสักสองอันนะฮะ โอเค ประมาณนี้เลย แล้วก็จะเก็บของพวกนี้ไปนะ ของที่มันไม่ค่อยจำเป็นนะ โอเค ก็อาวุธไม่ต้องเก็บนะ ประมาณนี้แล้วก็ครับ ผมเก็บมาให้เพื่อจะครับ อาวุธยังไงเนี่ย จะครับพั่วนะฮะ ประมาณนี้ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อือฮึ ก็เก็บใส่อันนี้ให้หมดนะ โอเค ก็ ผมจะจบ part นี้เอาไว้ก่อนละกันนะ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะครับ รอต่อ EP 2 นะ บ๊ายบาย